อัวชอบรื้อ EP เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ สรุปตัวนี้ที่ผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ รื้อแม่งเลยก็แล้วกัน เคลียร์แล้ว มันจะได้เห็นผมแม่งคาใจไง ไหนๆก็มาแล้วอะวันหยุดใช่ป่ะหายเงียบๆ สบายๆอ่ะ5060 Ti Zotac Twin Edge OC นะครับ ตัวนี้คือรุ่น 16 กิก หน้าตามันคล้ายๆกับ Solid นั่นแหละ แต่พอเป็น Twin Edge ปุ๊บ การ์ดจอมันเหลือแค่ 2 พัดลม พัดลมทั้งคู่หมุนทางเดียวกันมี ring ด้วย ring ก็คือมีขอบทั้งหมดนะครับ กันใบสั่น กันใบเขาเรียกว่าอะไรกระพือนะครับ อายุการใช้งานได้นานๆ ลดเสียงด้วย และที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็น air duct ลมมันจะเป็นมวลอากาศเป็นม้ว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 นเข้าไป ถ้าเกิดมี ring รอบๆแบบ ไม่พูดเยอะครับ เรา test ให้ดูผลกันไปแล้วนะครับ เล่นกงเล่นเกม วันนี้รื้อเต็มๆ ขอดูตำแหน่งในการรื้อก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8สำหรับน็อต 8 ตัวหลังแล้วก็จะต้องคลายน็อตสกรูตรงนี้ทั้งหมด 1 กับ 2 เพราะมันมีแผ่น plate เดี๋ยวตอนยก sink ออกมาน่าจะได้เห็น อ่ะ ผมขันเลยนะครับ ไม่มีวอยแปะหัวน็อตสำหรับ Zotac แต่ถ้า user ที่ดูอยู่ซื้อไปแล้วอยากจะ maintenance ในเรื่องของทาซิลิโคนใหม่ที่หน้า GPU นะครับ หรือจะถอดมาทำความสะอาดปัดฝุ่นอะไรที่มันหนาเตอะก็เถอะนะฮะไม่แนะนำให้ทำเอง แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าตัวเอง skill สูงพอ มี performance พอ advance พอในการที่จะรื้อการ์ดแกะการ์ดได้ เพราะผมไม่เคยบอกว่าอย่าแกะเลย ผมจะพูดเสมอว่าใครที่ไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องแกะ ใครที่คิดตัวเองชัวร์แล้วไม่ได้มีอะไรยากก็แกะแต่ซิลิโคน คุณภาพของตัวเนื้อมันเนี่ย ยุคสมัยเนี้ยมันดีกว่าเมื่อก่อนแล้ว มันไม่ใช่ว่าใช้ไป 3 เดือน 6 เดือนแล้วเนื้อซิลิโคนจะแห้งกรังเกรอะอะไรขนาดนั้น thermal pad จะแตกกระจายเละเทะเยิ้มอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ปี 2 ปี 3 ปีมันอยู่ได้อยู่แล้วนะครับ เนื้อซิลิโคนมันค่อนข้างดีกว่ายุคสมัยก่อน สมัยก่อนนะเนาะแต่อย่างว่า 4 5 6 ปีที่แล้วมันยังไม่พัฒนาเท่ายุคนี้ตัวนี้คือการ์ด sample นะครับ ตัวรีวิวเพราะว่า label เป็นสีชมพู ถ้าเป็นตัวขาย label มันจะเป็นสีขาว ตรงนี้มันจะบอกชัด ขันตัวท้าย 2 ตัวก่อน เกือบลืม ดูซิว่าคลิปนี้ตอนจบ ไต้หวันจะทำเกินอีกหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่ สรุปคือน็อตคลายทั้งหมด 10 ตัวก่อนในล็อตแรก ไม่เยอะครับ ถือว่าน้อย อ่ะ ทีนี้ขออนุญาต ยกนะ ยกอย่างไรก็น่าจะชุดนี้แยกกัน ดึง backplate ขึ้นมา ซึ่ง backplate น่าจะลาก PCB ติดมาด้วยไหม โอ้โหอาจจะต้องโยก PCB นิดนึง จังหวะ vacuum ครับ สุญญากาศถ้าเกิดหลุดแล้วคือหลุดเลย อ่ะ จังหวะนี้ขออนุญาตถอดปลั๊ก อึ๊บ นี่นะครับเราแบ่งออกเป็น2ชิ้นงานกันก่อนนะชิ้นงานแรกก็คือ PCB ติด backplate ซึ่งผมจะไม่แกะ backplate อยู่แล้วแล้วก็จะเป็นชุด heatsink โอเคแกะออกมาเห็นเนื้องานของชุด heatsink แล้ว ใช้ได้นะครับผมขอตัดแต่งตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันคือชุด Thermal Pad ของเม็ดแรม ตัดแต่งเนี่ยไม่ได้ทาใหม่ไม่ได้ทำอะไรคือจังหวะที่ยกมันอาจจะมี หลุดขาดบ้างแต่ไม่ได้มีผลกับการใช้งานผมจะ เอาคัตเตอร์นี่แหละ ค่อยๆยกมันขึ้น แล้วก็จะเอามันไปวางในที่เดิมที่ที่มันจากมา โดยที่จะต้องระวัง อุปกรณ์อื่นๆนิดนึง อึบชึง แล้วก็เอามัน ทำไมมือกูสั่นๆวะเหล้าก็ไม่ได้กินนะเมื่อคืนนะ แป๊บนึงนะ อึบชึง ค่อยๆยกมันขึ้นไปวาง ให้มันอยู่ใน ตำแหน่งเดิมผมถึงบอกไงว่าใครที่ไม่เคยแกะใครที่ไม่มั่นใจอ่ะไม่ต้องทำ เพราะถ้าเกิดเจอหน้างานแบบนี้อาจจะอุ้ยเอี้ยหลอนแดก แต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรน่ากังวลครับ มันก็คือ thermal pad ที่นำความร้อนเอาไปวางให้มันอยู่ในที่เดิม เดี๋ยวตอนเราประกบกลับเข้าไปอ่ะมันก็กดทับเข้าไปในหน้าเดิมอยู่แล้ว โอเคอ่ะเราดูที่ PCB กันก่อน PCB มีอะไรสำคัญบ้าง ชิวๆครับอย่างแรกคือชุด GPU นะครับวางอยู่ตรงกลางไดเล็กมากเลย เม็ดแรมทั้งหมด1 2 3 4 4 เม็ด16 กิก ผมว่าผมแกะ backplate ด้วยดีกว่าวะ จะได้เห็นเนื้อข้างหลัง ว่ามีอะไรอีก แกะเลยครับสกรูตัวเล็กๆอีกทั้งหมด4ตัว PCB สั้นมากทุกคน สั้นจริงๆแค่นี้เลย ขาล็อกอยู่ตรงไหน PCB แค่นั้นเลย เล็กกระปุกขึ้นเลยไหมหรือว่าติด ข้างหลังอีกโอเคขึ้นเลยครับ ข้างหลังเป็นง่าย มีเม็ดแรมอีก4เม็ด แต่เม็ดแรมข้างหลัง ไม่ได้มี thermal pad นะครับ ไม่ได้มี thermal pad เท่ากับว่ามีเม็ดแรมอยู่ข้างหน้า4เม็ด เม็ดแรมอยู่ข้างหลังอีก4เม็ด16 กิกนะครับสำหรับแรมของการ์ดตัวนี้ เม็ดละ2ครับ8เม็ดเป็น16ไม่ได้มี thermal pad แต่ backplate เนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะแปะโดน ตัวเม็ดแรมไปเลยเพราะมันมีบาก mark ไว้อยู่ เนี่ยผมเห็นรอยจางๆนิดนึงว่ามันโดนเม็ดแรมอยู่นะครับเขาเลยไม่ได้แปะ thermal pad มา ข้างหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับ backplate ง่ายๆแค่นี้ บางประมาณ1มิล นะครับชุดภาคจ่ายไฟตัวการ์ดครับ1 2 3 4 5 5 เฟสสำหรับ GPU แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็น1เฟสสำหรับแรม ง่ายๆ เล็กๆ กระทัดรัด น่ารัก เป็น Solid Japan Capacitor ทั้งหมดนะครับ 2.5 ฟาราด 16 ฟาราด เป็นแบบนี้ อ้าว งานข้างหลัง เท่านี้ PCB เนี่ยผมไม่ค่อยอะไร ผมเฉยๆ แกะออกมาเห็นว่าเนื้องานเรียบร้อย ตำแหน่งวางดี ไม่มีอะไรบิดเบี้ยวมากจนน่าเกลียด ผมก็โอเคแล้วนะครับ เพราะมันเป็นการ์ดรุ่นตัวประหยัดของ Zotac ด้วยซ้ำ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูหลักๆ เวลารื้อการ์ดจอ คือชุด Heat Sink ชุด Cooling ของมัน ว่าข้างในหน้าตามันเป็นอย่างไร เอาเรื่อง Heat Pipe ก่อน ตอนที่ผมทำคลิปรีวิวตัวการ์ดตอนที่ test ไปเนี่ย ผมเห็นว่ามันมี Heat Pipe ทั้งหมด 4 เส้น แล้วก็ใช่จริงๆนะครับ เป็น 4 เส้นที่วางแปะที่หน้า GPU เลย ไม่ได้มี chamber ไม่ได้มีฐานทองแดงก่อน 1 ชั้น แปะที่หน้าทองแดงที่หน้า GPU เลย เสร็จปุ๊บไอ้4เส้นนี้วนอย่างไร อันนี้คือหน้าการ์ดปกติ เวลาเสียบเข้าข้างๆ GPU ก็คือจะอยู่ส่วนนี้ พัดลมตัวแรกซ้ายสุดของทุกคนนะครับ วิธีการวนของ Heat Pipe ก่อน แปะตรงช่วงนี้ช่วงกลางของ Heat Pipe แล้วก็จะมี 2 เส้นที่วนมาในชุดฟินก้อนแรกก่อน ฟินก้อนแรก ฟินก้อนที่2นะครับ แล้วก็มีอีก 1 เส้น วนขึ้นบน แต่อยู่ในพื้นฐานของ heat pipe 4เส้น อีก 4 เส้น ครึ่ง 2 มาที่ฟินก้อนที่ 2 และความหนาของชุดฟินถ้ามองจากด้านข้าง จะเห็นเลยว่าชุดฟินก้อนที่ 1 บางกว่า แต่ว่าพื้นที่หน้าตัดรับพัดลมเยอะกว่านะครับ แต่ชุดฟินก้อนที่ 2 หนากว่านิดนึง เพราะมันไม่มี PCB แล้วไงข้างหลังเนี่ยหนากว่านะครับ แต่ว่าพื้นที่น้อยกว่า ก็ถัวเฉลี่ยกันไป มีโครงสร้างในการดามรับน้ำหนักอย่างที่ผมบอก นี่คือฝั่งที่เป็นพอร์ต output ต่างๆ พอร์ตอยู่ข้างล่างนี้ และตัว plate lock มันจะอยู่อย่างนี้นะเอาของจริงเลย มันจะอยู่อย่างนี้ มันจะยึดอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บ ไอตัวดามรับน้ำหนักตัวนี้มันเป็นโครงสร้างยึดยังไง นี่นะครับ ลาก วิ่งมาไหนวิ่งมานี่ ข้างบนมีปากประกบมานี่ ยืดมานี่ มาถึงข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ลากยาวมานี่ปุ๊บ ลากมาข้างหลังสุด เพื่อความแข็งแรง เพื่อรับน้ำหนักตั้งแต่จุดยึดที่ I/O ทั้งหมด เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนแรมด้านหน้าที่อยู่รอบ GPU ก็มีชุด Heat Sink ตรงนี้แปะดึงเข้าไปก่อน โดยผ่านการนำความร้อนจาก Thermal Pad เฮ้ยเนื้องานโอเค ไม่ผิดหวังครับ พูดเยอะเดี๋ยวแม่ก็หาว่ากูอวยเดี๋ยว Zotac อีกช่วงหลัง ประเด็นคือ Zotac เขาให้ผมรื้อได้ทุกใบ คุยไปคุยมาเคลียร์ไปเคลียร์มาเขาบอกรื้อเลยแต่ขออย่าพังใช่มันไม่พังอยู่แล้ว เขาให้ผมรื้อได้ทุกใบผมเลยเห็นเนื้องานของ Zotac นะครับประมาณนี้ก็แล้วกัน น่าจะได้เห็นชัดเจนในเรื่องของความละเอียดของเนื้องานของ Zotac มากขึ้น Zotac เองเขาก็อยากให้ user ได้เห็นเนื้องานของเขา บ่อยขึ้นมากขึ้นเขาเลยเอามาให้ผมรื้อ แล้วมันถูกช่วงส่งเวลาพอดีที่ผมเองก็ทำ ช่วงรายการที่มีชื่อว่าอัวชอบรื้อพอดีนะครับมันก็ได้รื้อได้รื้อได้รื้อได้เห็นกันบ่อยขึ้น แบรนด์ไหนอยากจะให้ผมแกะ ทำคลิปให้หลายๆคนได้ดูก็ส่งมาได้นะครับ ผมไม่ติด นะครับบางแบรนด์ก็โอเคบางแบรนด์ก็ยังยึกยึกยักยักยังกักกักโต๊ดโต๊ดยังกล้ากลัวไม่รู้ว่าพี่ไอจะรื้อแล้วพังหรือเปล่า รื้อมาเถอะมันไม่พังหรอกพังก็แค่ส่งกลับไปเคลมไต้หวันเปลี่ยนตัวใหม่ พูดเล่นผม safe ให้อยู่แล้วตามนี้นะครับย้ำอีกครั้งครับ5060 Ti Zotac Twin Edge OC 16 GB ตัวนี้ เนื้องานดี ดีกว่าที่ Zotac เคยทำมาก่อนหน้านี้ ดูเอาเองแล้วตัดสินใจเอาเองว่ามันดีไหม ของดีไม่ดีเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ต้องรื้อก็เห็นมันจับขึ้นมามันมองด้วยตาเปล่ามันมองเข้าไปเฮ้ย เห็นไอ้นั่นเบี้ยวเฮ้ยเห็นตรงนี้แม่งไม่ใช่เห็นฟินแล้วมันห่างเห็นฟินแล้วมันแบบ มันไม่ได้อะวางเทียบกันกับหลายๆตัวแล้วมันรู้สึกได้เลยก็มี แต่ที่รื้อให้ดูเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นพร้อมๆกัน แบบละเอียดละเอียดชัดๆและดูอธิบายข้างในว่ามันคืออะไรบ้าง นะครับมันจะได้ชัดเจนขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกันขอบคุณ Zotac Thailand ครับขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับกดไลค์ให้ด้วยกด Subscribe ให้ด้วย คอมเมนต์ drop ไว้ได้เลยนะครับเผื่อว่าในอนาคตอยากจะเห็นอะไรจากอัวชอบรื้ออีก ลาไปก่อนสวัสดีครัช